เหมือนเห็นโลกกลับด้านเจ้าค่ะหลวงตา
เป็นไงคะ
มันรู้สึกเหมือนว่า เอ่อที่เราเติบโตมาค่ะเราถูกเหมือนล้างสมองให้เข้าใจโลก ในแบบแบบที่เราเคยเข้าใจอะเจ้าค่ะ แต่ว่าธรรมชาติจริงๆแล้วมัน มันเราก็เลยไม่เห็นธรรมชาติที่แท้จริงเจ้าค่ะ
เออเป็นไงตรงนี้สำคัญมากเลย เมื่อก่อนมองโลกอย่างไง ต่อมาพอรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นธรรมแล้วมันมองมองมองโลกอย่างไง
คือเมื่อก่อนเราเข้าใจว่าธรรมชาติ จะบอกว่ายังไงดีเราเหมือนเหมือนเราถูกล้างสมองอะเจ้าค่ะ ให้เชื่อในแบบที่ ที่ทำที่ทำให้เราหลงอยู่กับ กิเลสตัณหาเจ้าค่ะหลวงตา แต่ว่าธรรมชาติเดิมแท้มันก็ มันเป็นของมันเองแต่เราถูกทำให้เราไม่เชื่อ ในธรรมชาติเดิมแท้เจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าถ้ามันเป็นธรรมชาติเดิมแท้มันไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันเป็นของเราเลยอะเจ้าค่ะหลวงตา แล้วก็พอมันเปิดใจมันก็แค่ แค่สัมผัสธรรมชาติ ได้มากขึ้นเจ้าค่ะ
ธรรมชาติ เดิมแท้เนี่ยมัน มีแต่ มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราที่ เที่ยงแท้ที่คงที่แน่นอน ที่ถาวรไม่มี มีแต่เกิดขึ้นแล้วมีความ ดับไปเป็นธรรมดาหรือสิ่งใดเกิดแต่เหตุ สังขารทั้งหมดมีเหตุเกิดมีเหตุทำให้เกิด เมื่อสิ้นเหตุปัจจัย สังขารนั้นก็ดับไปเป็นธรรมดาไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ใช่เป็นของของเรา ทุกคนเกิดทุกคนในร่างกายจิตใจเนี่ย เกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยมีเหตุปัจจัยให้เกิด ด้วยอวิชชา เป็นเหตุอวิชชาตัณหาอุปาทาน เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นมาหรือตัณหาอวิชชาเป็นเหตุหรือตัณหาเป็นเหตุ หรืออุปาทานความหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นเหตุ ถ้าสิ้นอวิชชาคือความ ไม่รู้ความจริงหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเราของเราก็จะสิ้น อุปาทานสิ้นตัณหาที่ความมีตัวเราไปดิ้นรนทะยานอยากตามที่ถูกพอใจไม่พอใจ ก็มีแต่ยอมรับตามความเป็นจริงทุกขณะว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นมาทั้งร่างกายจิตใจและ เราและเขาและคนอื่นๆและสิ่งอื่นๆที่เป็นสังขารปรุงแต่ง ที่จักไม่มี มีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมดับไปของเขาเองเป็นธรรมดา เขาเกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยของเขาเอง เมื่อสิ้นปัจจัยเขาก็ดับไปของเขาเอง เขาเกิดมาเพื่อดับไป ไม่ได้เกิดมา ให้ยึดมั่นถือมั่น ความรู้ความจริงอันเนี้ยมันจึงจะไม่มีผู้ไปยึดมั่นถือมั่นให้เป็น กิเลสเป็นความทุกข์เป็นความเศร้าหมอง ส่วนหน้าที่ในโลกก็ทำไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัย คนทั้งหลายในโลกนี้เกิดมาเมา จริงๆเราเกิดมาเมื่อกี้ที่เด็กเขาถาม อย่างพุทธเจ้าเกิดมาอย่างตั้งแต่ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็ตั้งยี่สิบอสงไขยแล้ว เวียนเกิดเวียนตาย เกิดมาทุกภพชาติไม่ว่าจะเกิดมาเป็นอะไร ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตตุลกายสัตว์นรกไม่ว่าจะเป็นเทพเทวดาไม่ว่าจะเป็นรูปภพอรูปภพ เนี่ยมันก็ล้วนแต่หมกมุ่นในกาม แล้วก็ตายไป มีแค่นี้เองทุกภพชาติ ไม่ว่าเกิดมาเป็นชาติอะไรก็หมกมุ่นแต่ในกาม แล้วก็ตายไป ถ้ามาพิจารณาดูดีๆไม่มีอะไรสาระแก่นสารเลยชีวิต เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ตอนแรกก็แค่เป็นหยดเลือดเล็กๆ แล้วก็ค่อยโตหยดเลือดก็โตขึ้นเป็นก้อนเลือด แล้วก็โตขึ้นมาเป็นเด็กทารก เป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กเด็กเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวก็อยากมีครอบครัวอยากมีผัวมีเมีย มีผัวมีเมียแล้วก็อยากมีลูกมีหลานมีสมบัติมีตำแหน่งหน้าที่การงาน มีบ้าน เสร็จแล้วก็ วนเวียนอยู่ในกามกินเกียรติ หรือจะพูดที่เป็นพูดที่เป็นภาษาชาวบ้าน หยาบหน่อยก็คือ วนเวียนอยู่ในการกินขี้ปี้นอนหาอยู่หากินกินขี้ปี้นอนหาอยู่หากิน ไม่ได้แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน มีชีวิตอยู่ไม่ได้แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ไปออกไปทำงานเช้าไปทำงานกลับมาก็มา หา หากินหาไปหาทำมาหากินแล้วกลับมาก็กิน กินเสร็จก็ปี้กัน นอนหลับไป ตื่นมาก็ไปทำงาน กลับมาหากินแล้วก็ปี้กันแล้วก็ออกลูกออกหลานมาทุกข์ยากทะเลาะกัน แล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย ด้วยความทุกข์ทรมานร้องห่มร้องไห้ น้ำตาของสัตว์โลกเวียนตายเวียนเกิด ด้วยความทุกข์ทรมานร้องห่มร้องในความทุกข์ เนี่ยเพราะความตายความพัดพราก พัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์เนี่ย น้ำตาเลอะ ถ้าไม่ไม่เหือดแห้งไปแล้วก็เอามารวมกันเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่อีก โลกทั้งหลายมันเวียนอยู่ในความทุกข์กิเลสและความทุกข์ มีอยู่แค่นี้เอง วนเวียนอยู่ในกิเลสและความทุกข์ แล้วก็วนเวียนไปส่วนใหญ่ก็ไป ตายจากมนุษย์หรือตายจากเทวดาก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกายสัตว์นรกที่เรียกว่าตกอบาย ปริมาณที่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่ตกอบาย มีปริมาณมากเหมือนแผ่นดิน ส่วนมนุษย์ที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาจะกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกนั้นมีปริมาณเท่าดินในขี้เล็บพระองค์ น้อยนักที่มนุษย์จะมีโอกาสได้กลับมาตายจากมนุษย์แล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือเทวดาตายจากเทวดาแล้วจะกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีก มีโอกาสน้อยนักยากนักยากที่สุดในโลก เหมือนเต่าตาบอดสองข้าง อยู่ก้นท้องทะเลก้นท้องทะเลมหาสมุทรลึก หนึ่งร้อยปีจึงจะโผล่มาหายใจหนึ่งครั้ง เหนือผิวน้ำ คนทั้งหลายพยายามโยนแอกไปในน้ำทะเลมหาสมุทรเพื่อให้ ไปคล้องคอเต่าได้ แอกนั้นแอกนั้นก็ลอยไปหมดแอกที่ทำด้วยไม้นั่นน่ะก็ที่จะให้ไปสวมคอเต่าได้พอดีขนาดสวมคอเต่าได้พอดี ถ้าเต่านั้นหนึ่งร้อยปีโผล่มามาสวมแอกได้ก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์สักชาติหนึ่ง แต่แอกที่โยนไปก็โดนลมบกลมทะเลลมเหนือลมใต้คลื่นลม ในทะเลซัดไปหมดโอกาสหนึ่งร้อยปีที่เต่าโผล่มาแล้วถึงจะได้สวม คอสวมแอกสักครั้งหนึ่งอ่ะ พุทธเจ้าถามว่าโอกาสมีขนาดไหน นั่นแหละมันยากที่สุดในโลกนะ ความเวียนตายเวียนเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยที่ถูกฆ่าตาย ถ้าเกิดเป็นสัตว์ถูกไว้เขาฆ่าตายกินอาหารทำมาเป็นอาหาร และถูกฆ่าตายด้วยเหตุอื่นๆเนี่ย เอาเลือดมารวมกันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่อีก มันน่ากลัวมากการเวียนตายเวียนเกิด แต่ สรรพสัตว์ทั้งหลายมีชีวิตอยู่วนเวียนด้วยกินขี้ปี้นอนหาอยู่หากินกินขี้ปี้นอนหาอยู่หากิน วนเวียนอยู่แค่นี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ แล้วก็ตายไป ด้วยความทุกข์ทรมานร้องห่มร้องไห้พัดพรากจากกัน มีอยู่แค่นี้เกิดมากี่ชาติก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วมีผัวมามีเมียมาก็ไม่รู้เท่าไหร่มากมายมหาศาลตั้งแต่เกิดตั้งแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกายสัตว์เป็นมนุษย์เป็นอะไรก็มีผัวมีเมียกันไม่รู้กี่ตัวกี่ตัวกี่กี่ร่างมาแล้วมีลูกมีหลานก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วแล้วก็ร้องไห้พัดพรากจากกันมาก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มีพ่อแม่พี่น้องก็ไม่รู้เท่าไหร่ มันไม่ได้มาน้อมพิจารณาเห็นสัจธรรมความจริงนี้ไม่เบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด เบื่อหน่ายในสังสารวัฏที่เกิดแล้วทุกข์เกิดแล้วทุกข์ ทุกข์ตายก็ตายตายแล้วก็เกิดอีกวนเวียนอยู่เนี่ย ถ้ามันเห็นทุกข์แล้วมันก็ มองหาหนทางว่าจะทำยังไงมันถึงจะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์แบบนี้อีก มันก็เริ่มฉีกแนวจาก คนทั้งหลายทั่วสรรพสัตว์ทั้งหลาย ธรรมดาทั่วไป เริ่มให้ทานเริ่มรักษาศีลฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิประพฤติปฏิบัติธรรมฟังธรรม โยนิโสมนสิการ พิจารณาธรรมสติปัฏฐานสี่ กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมคือในร่างกายจิตใจเราเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย จนเบื่อหน่ายในสังขารในการหน้าเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดได้เป็นทุกข์อีกใจเบื่อหน่ายเพราะความเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด จึง จึงเกิดเนี่ยจึงเกิดวิราคะ วิราคะใจหมดยางเหนียว เพราะเบื่อหน่ายจึงคลายกำหนัดเพราะคลายกำหนัดจึงถึงซึ่งวิมุตติ พอวิมุตติจึงพอหลุดพ้นจึงนิพพานเนี่ย หนทางเนี้ย พระพุทธเจ้าพระ ได้ได้ทรงตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกจึงเรียกว่าพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพุทธะ และนำมาสั่งสอนพระสาวกให้ตรัสรู้ตามธรรมที่พระองค์ได้สั่งสอนมาได้ตรัสรู้มาเรียกว่าอนุพุทธะ แต่เรา ได้พิจารณาเห็นความจริงนี้มันก็น่าเบื่อ หน่ายในสังสารวัฏมันเกิดมาแต่ละชาติก็มีอยู่แค่นี้แน่ ชาตินี้ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการครบสามสิบสอง ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาอย่างสูงสุดแล้วใน การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีอันดีที่จะพ้นจากทุกข์ไปได้ แต่เราจะใช้โอกาสอันดีนี้หรือเปล่าล่ะ หรือจมอยู่ในความทุกข์ จมอยู่ในวัฏฏะสงสาร มันก็อยู่ที่เรา ถ้าพิจารณาเข้ามันก็ มันจะคลายจากความหลงยึดมั่นถือมั่น ชีวิตไม่น่าเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นทุกข์เลยมันก็จะไม่มัวเมาในกิเลสกาม มันก็จะหาทางออกจากทุกข์